ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมอัปเดตและติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่31สิงหาคมนี้ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีรายงานออกมาครับเขมรบุกฐานไทยเราลอบกัดกลางดึกหวังที่จะฝ่าลวดหนามแต่ถูกฐานไทยเราเนี่ยไล่ตะเพิดกลับไปเสียก่อนซึ่งก็ไม่รู้มาด้วยเหตุผลอันใดนะครับเป็นการมาวางทุ่นระเบิดหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเป็นการสอดแนมแต่ที่แน่ๆครับอัปเดตเรื่องราวล่าสุดออกมากับพื้นที่บ้านหนองจานนั้นยังเดือดไม่หยุดเพราะเขมรตอนนี้ออกมาโต้กลับไทยเราเช่นเดียวกันครับบอกว่าจะไม่ยอมถอยจะไม่ยอมย้ายออกจากพื้นที่หนองจานโดยเด็ดขาดรวมไปถึงเรื่องของทางการทูตครับที่ไทยเราเองก็ยังถือว่าได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากเวทีโลกโดยมาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับเริ่มจากสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับก็มีข้อมูลออกมามีรายงานออกมานะครับว่าทหารเขมรนั้นพยายามลักลอบเข้ามากะจะตัดลวดหนามของไทยเราอีกนะครับซึ่งเหมือนเขมรไม่รู้นะว่าทหารไทยเรานั้นแอบซุ่มดูด้วยกล้อง night vision นะครับสามารถดูกลางคืนได้แบบชัดเจนแจ่มแจ้งว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างจากนั้นทหารไทยเราครับก็ได้มีการแสดงตัวและไล่ตะเพิดเนี่ยถอยกลับไปซึ่งเป็นการมาที่ไม่เป็นผลดีนะครับการมาแบบนี้ของเขมรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันการันตีแล้วว่าพยายามจะยั่วยุพยายามจะละเมิดอธิปไตยของไทยเราอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการกั้นเขตแดนไปแล้วก็ตามแต่ในพื้นที่นี้เนี่ยไม่ปรากฏว่าอยู่ในพื้นที่ไหนนะครับไม่รู้ว่าเป็นภาค1หรือว่าภาค2นะแต่ผมเองก็เชื่อว่าน่าจะเป็นภาค1เพราะมันใกล้กับเขตชุมชนแล้วด่านเขมรก็มีเยอะด้วยนะครับส่วนภาคที่2นั้นถ้าเกิดมาแม่ทัพเนี่ยก็อนุมัติไปแล้วว่าสอยได้ทันทีเขมรก็ไม่น่าจะก้าวล่วงเท่าไหร่แต่ว่าภาค1เนี่ยเรายังไม่ได้มีคำสั่งที่เด็ดขาดแบบนั้นไปนะครับก็น่าจะเป็นภาค1แหละที่เขมรพยายามจะลักลอบเข้ามาตัดรั้วลวดหนามของไทยเราซึ่งไม่รู้ว่าจะตัดไปทำอะไรเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่สงสัยอาจจะตัดแล้วหรือว่าจะพยายามเข้ามาเพื่อจะวางทุ่นระเบิดอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะครับเขมรคือเอาทุกอย่างพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะชนะและก็ยั่วยุทหารไทยแล้วมันก็ยังมีข้อมูลที่ไม่เป็นทางการออกมาด้วยนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยเหมือนจะมีทหารของเขมรครับใช้อาวุธปืนเล็กนะยิงแหย่ไทยในช่วง 5 ทุ่มทั้งที่จังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดศรีสะเกษอันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่เป็นทางการนะครับเป็นเพียงเรื่องเล่าจากปากต่อปากมาเท่านั้นอาจจะไม่ใช่เป็นการยิงใส่ไทยเราโดยตรงอาจจะเป็นการก่อกวนเพียงเท่านั้นและก็แน่นอนครับฝั่งของไทยเราเนี่ยยังคงติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องและก็มีการเฝ้าตามจุดตรวจการต่างๆซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดเขมรล้ำมาจริงๆผมว่าไทยเราก็ไม่ยอมนะครับอย่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับก็เป็นฝั่งเขมรนี่แหละที่มันลักลอบเข้ามาถ้าเกิดเข้ามาในฝั่งของเรานะเราสามารถกระทำได้ทันทีแต่ว่าพี่ด่านไทยเราเนี่ยส่องกล้อง night vision เห็นเสียก่อนนะครับก็เห็นความเคลื่อนไหวชัดเจนเลยนะพยายามที่จะย่องเข้ามาซึ่งไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันแน่ก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้เขมรเริ่มแข็งกร้าวมากขึ้นนะหลายๆพื้นที่ เหมือนจะมีการตอบโต้แล้วฮุนเซนเนี่ยเดินทางไปจีนเดินทางไปเวียดนามพยายามหาพันธมิตรตลอดนะครับทั้งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีพันธมิตรที่จะเชื่อมด้วยแล้วสวีเดนก็ไม่เอาด้วยหลายๆชาติเนี่ยก็ไม่เอาด้วยสหรัฐอเมริกาก็ไม่สนใจโดยยังมีรายงานออกมาล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่ภูมะเขือของไทยเราด้วยครับหลังจากที่อินฟูของเขมรมีการโพสต์ร่วมเคารพทหารแนวหน้าครับที่เป็นปุ๋ยไปก่อนหน้านี้อีกชื่อหนึ่งที่เขมรเรียกเนี่ยเป็นพนมตรอปนะครับภูพนมตรอปซึ่งก็มีการเคารพและก็มีการโพสต์ลงโซเชียลด้วยกลายเป็นตอนนี้ครับคนเขมรเองก็เริ่มตาสว่างมากขึ้นเริ่มที่จะเชื่อสื่อไทยของเรามากขึ้นหลังจากไทยเราเนี่ยรายงานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหลือเกินนะครับว่าทหารไทยเข้ายึดภูมะเขือได้เสร็จสรรพเป็น 100% และกองทัพบกเนี่ยมีการเผยแพร่คลิปยุทธการที่ภูมะเขือจนนักข่าวที่อยู่ภายใต้ฮุนเซนเนี่ยมีอาการร้อนรนนั่งไม่ติดเลยครับมีการโพสต์ออกมาชี้แจงวิงวอนกัมพูชาว่าให้เชื่อมั่นรัฐบาลและก็สมเด็จฮุนเซนเพียงเท่านั้นซึ่งจะเชื่ออะไรเลยครับเรามีหลักฐานชัดเจนแจ่มแจ้งขนาดนี้มีรูปมาไม่เว้นวันแต่เขมรเองลงรูปลงโพสต์เก่าๆเนี่ยเยอะมากแล้วล่าสุดฝั่งของเขมรก็เริ่มมีการปล่อยภาพคลิปปราสาทตาควายออกมาเพื่อที่จะปลุกขวัญตอบโต้ภาพภูมะเขือที่ไทยเรายึดเอาไว้ได้นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราทราบกันแล้วนะครับว่าปราสาทตาควายนั้นเขมรยังยึดไว้ได้อยู่แต่ก็มีคนเขมรเองที่สงสัยเหมือนกันครับถ้าเกิดยึดได้เนี่ยทำไมปล่อยแต่ภาพปราสาทตาควายครับไม่มีปราสาทอื่นเลยทั้งตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดแต่สิ่งที่อยากบอกก็คือในพื้นที่ปราสาทตาควายนั้นเนี่ยเหตุผลที่เขมรสามารถยึดได้ก่อนเราครับก็เพราะว่าในช่วงก่อนที่จะถึงการโจมตี1วันการก่อนที่จะเปิดการปะทะ1วันเนี่ยเขมรเข้ามาเต็มพื้นที่เลยกับปราสาทตาควายนะครับเพราะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะเปิดเราก่อนเดี๋ยวประกอบกับทางขึ้นในฝั่งปราสาทตาควายนั้นมันเป็นบันไดอย่างดีครับซึ่งในช่วงปี 2013 นั้นยังเป็นทางเดินทางดินอยู่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นบันไดอย่างดีขณะที่ทางเข้าจากฝ่ายไทยก็ยังเป็นธรรมชาติเดิมอยู่แต่ว่าเขมรเปลี่ยนธรรมชาติเลยนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ชัดเจนว่าทำไมเขมรถึงยึดปราสาทตาควายไว้ตั้งแต่วันแรกในการปะทะ5วันแบบที่เรายังไม่ทันตั้งตัวเลยเพราะว่าในเส้นทางเนี่ยเขาเหมือนจะสบายกว่าเรานะครับในการเติมกำลังในการส่งเสบียงแต่สถานการณ์ตอนนี้อยู่ใกล้ประชิดกันมากนะครับถ้าเกิดเปิดปั๊บเราก็พร้อมที่จะรุกคืบเข้าตีทันทีซึ่งก็ต้องรออัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าถามถึงพื้นที่เราได้มาโอเคไหมก็ถือว่าโอเคมากนะครับหลายพื้นที่เนี่ยจากเมื่อก่อนที่เราเข้าไม่ได้เลยนะแต่ตอนนี้ผลักดันเขมรตกภูในเวลาเพียงแค่5วันเท่านั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ปราสาทตาควายที่แม่ทัพภาคที่2เองก็ยังยืนยันว่าเป็นของไทยเราซึ่งเราไม่ยอมรับและเราจะเอาคืนอยู่ส่วนในเรื่องของหลักเขตแดนครับตอนนี้มันมีข้อสงสัยเกิดขึ้นอีกแล้วกับการที่เขมรเปิดภาพการไปชี้จุดออกมากับหลักเขตแดนที่อยู่ในป่าลึกนะครับแต่กลายเป็นว่าบางหลักเนี่ยกลับมีสภาพใหม่เอี่ยมอย่างน่าสงสัยปูนยังไม่แห้งสียังไม่แห้งเลยครับเขมรไม่รู้ว่าทำขึ้นมาเองหรือเปล่านะสำหรับหลักหมุดเขตแดนนี้ซึ่งเป็นเขตแดนไทยกัมพูชานะครับเขมรก็มีการไปตรวจสอบแล้วก็โอ้โห ใหม่เอี่ยมเลยครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพซึ่งมันใหม่เอี่ยมแบบน่าสงสัยมากนะครับปกติหลักเขตแบบนี้เนี่ยในช่วงหน้าฝนมันก็จะมีตะไคร่น้ำมันจะมีความปนเปื้อนอะไรต่างๆนานาผมไม่เชื่อว่าเขมรจะดูแลอย่างดีนะเพราะว่ามันไม่สนใจอยู่แล้วกับเรื่องของหลักเขตแดนมันจะเอาอะไรเนี่ยมันก็พูดไปแบบมั่วไปเรื่อยโดยเฉพาะผู้นำอย่างฮุนเซนเนี่ยอยากได้ตรงไหนก็ชี้เอาชี้เอามันไม่ใช่นะครับ <laughs> ไทยเราก็เป็นประเทศมันจะมาชี้เอาแบบนี้ใช้อำนาจกับฝั่งไทยเราไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตจากกองทัพไทยเรานะครับว่ามันมีจริงหรือเปล่ากับหลักเขตแดนที่ใหม่เอี่ยมแบบนี้หรือว่าเขมรสร้างขึ้นใหม่รอความจริงกันนะครับแต่ว่าอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะอัปเดตที่สุดเลยก็คือฮุนเซนกับฮุนมาเนตตอนนี้ครับเดินสายทักทายพันธมิตรเป็นอย่างมากโดยเฉพาะลูกเนี่ยไปจีนพ่อไปเวียดนามครับซึ่งช่วงนี้2พ่อลูกเนี่ยก็ขยันเร่งหาพันธมิตรจริงๆครับก็มีรายงานออกมานะว่าฮุนเซนนั้นนำคณะผู้แทนระดับสูงของกัมพูชาครับเดินทางเยือนเวียดนามเพื่อเข้าร่วมงานรำลึกครบรอบ 80 ปีกับการปฏิวัติเดือนสิงหาคมและก็ประกาศอิสรภาพในรัฐเวียดนามเองส่งลูกไปจีนส่วนพ่อเนี่ยไปเวียดนามครับเพราะว่ากลัวเวียดนามเนี่ยจะเล่นงานเอาซึ่งตอนอยู่กับไทยก็เอาฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาช่วยตอนอยู่กับฝรั่งเศสครับก็เอาเวียดนามเข้ามาช่วยตอนอยู่กับเวียดนามก็เอาจีนเข้ามาช่วยครับแล้วตอนอยู่กับจีนก็ให้อเมริกาเนี่ยมาแทนถือว่าเป็นชาติที่คบไม่ได้จริงๆนะครับช่อฉนไปเรื่อยตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเร่งเครื่องเป็นพิเศษนะกับการหาพันธมิตรน่าจะมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเท่าไหร่ต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับเรียกว่าเป็นเรื่องที่ฉาวกันทั่วโลกแล้วเขมรโดนอีกแล้วนะครับโดนยับเลยตอนนี้เวทีโลกเนี่ยซัดน่วมไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเขาก็ไม่สนใจเขมรเท่าไหร่ล่าสุดเนี่ยฉาวแล้วฉาวอีกครับกับเอกสารลับเปิดโปงฮุนโตซึ่งเป็นหลานฮุนเซนครับที่มีข่าวว่าพัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติโดยสื่อนี้เนี่ยเป็นสื่อของออสเตรเลียนะครับที่ออกมารายงานกลางศาลออสเตรเลียว่าได้รับเอกสารลับของตำรวจกลางเนี่ยที่ระบุชัดเจนว่าฮุนโตหลานชายเผด็จการของฮุนเซนถูกสงสัยว่ามีเอี่ยวกับการค้ายาเสพติดแล้วก็ฟอกเงินระดับนานาชาติโดยรายละเอียดจากเอกสารนะครับตำรวจออสเตรเลียเนี่ยเก็บหลักฐานมากกว่า 17 ฉบับนะที่ชี้ว่าฮุนโตเป็นผู้ต้องสงสัยที่เกิดใหม่ในคดีค้ายาแล้วก็มีบทบาทเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทางการเงินในการลักลอบนำเข้ายาจากกัมพูชาสู่ออสเตรเลียโดยซุกซ่อนในสินค้านำเข้าซึ่งปฏิบัติการนี้ครับเชื่อมโยงกับขบวนการนำเข้าและก็ฟอกเงินโดยฮุนโตเองครับก็เคยรอดชีวิตจากเหตุยิงถล่มในกรุงพนมเปญแต่วันนี้เนี่ยชื่อของเขาถูกลากโยงกับเครือข่ายยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียแปซิฟิกแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ตระกูลฮุนเซนถูกเชื่อมโยงกับคดีอาชญากรรมข้ามชาติตั้งแต่การฟอกเงินอาชญากรรมทางการเงินไปจนถึงการค้ามนุษย์เนี่ยเรียกว่าเป็นการทำลายผู้คนจำนวนมหาศาลมากๆนะครับแต่ฝั่งของมหาดไทยกัมพูชาครับได้ออกมาปกป้องนายฮุนโตนะก็ได้กล่าวว่าการที่ออสเตรเลียออกสื่อมาแบบนี้ออกข่าวมาแบบนี้บริษัทของกัมพูชากำลังพิจารณาจะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐของออสเตรเลียนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลฮุนเซนที่ระยำรัฐอันธพาลข้ามชาติไปเลยตามกันต่อกับเรื่องราวสุดท้ายครับที่อยากจะพูดถึงกันเหลือเกินครับคุณผู้ชมกับบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานก่อนหน้านี้เราก็ทราบกันดีนะครับว่าด่านได้เรายึดพื้นที่ได้บางส่วนแล้วก็ประกาศกฎอัยการศึกเป็นที่เรียบร้อย เพื่อป้องกันการปะทะระหว่างสองมวลชนไทยกับเขมรแต่ก็ยังมีรายงานล่าสุดจากฝั่งเวียดนามครับที่ออกมาปฏิเสธย้ายชาวเขมรพ้นบ้านหนองจานตามข้อเรียกร้องของไทยเราและก็ออกมาลั่นว่าพร้อมปกป้องพลเมืองโอ้โหน่าจะต้องดวลกันอีกรอบหนึ่งเลยครับไม่ภาคหนึ่งก็ภาค2แต่ผมคิดว่าภาคหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นการที่มวลชนมาเกี่ยวข้องเยอะหน่อยซึ่งมันก็ทำให้ลำบากในการทำงานแต่ละอย่างพอถ้าเกิดเราไปใช้ความรุนแรงกับชาวบ้านมันก็จะกลายเป็นว่าไม่ดีต่อสายตาชาวโลกซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตยเมืองเจยครับของเขมรเองก็มีการออกมาปฏิเสธข้อเรียกร้องของไทยอย่างหนักแน่นที่จะให้ชาวกัมพูชาในหมู่บ้านหนองจานนั้นย้ายออกจากพื้นที่แล้วก็มีการย้ำนะว่าที่ดินและบ้านเรือนดังกล่าวนั้นเป็นของพลเมืองกัมพูชาอย่างถูกต้องและไม่สามารถยอมจำนนได้เพราะแรงกดดันจากต่างชาตินี่เป็นสิ่งที่เขมรตอบโต้ออกมาครับหลังจากไทยเราเนี่ยบอกให้กัมพูชาย้ายออกภายใน2เดือนแล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้เลยครับเขมรจะไม่ยอมออกง่ายๆซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าพระภาคหนึ่งจะแก้ปัญหานี้ยังไงโดยเขมรก็ยังทิ้งท้ายนะครับว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้เนี่ยจะปกป้องชาวบ้านและกองกำลังทหารก็จะปกป้องพวกเขาเพราะนี่เป็นดินแดนของเขมรโอ้โหสิ่งที่มันน่าด้านก็คือเส้นเขตแดนมันชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นสีฟ้าที่ใช้มาตราส่วน1ต่อ 50,000 หรือว่าเส้นสีแดงครับใช้มาตราส่วน1ต่อ 200,000 ยังไงเขมรก็ลุกล้ำมาไม่ว่าจะใช้เส้นเขตแดนตรงไหนเขมรก็เป็นฝ่ายลุกล้ำแต่ด้วยความหน้าด้านหน้าทนครับยังการันตีว่าจะไม่ออกจะอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเกิดมาไล่พวกเขาออกเนี่ยกองกำลังทหารจะตอบโต้จะปกป้องอย่างแน่นอนก็ต้องดวลกันสักตั้งหนึ่งนะครับไม่ลองไม่รู้ว่าเขมรจะโดนอะไรบ้างถ้าเกิดว่ามาแหย่มกับภาคหนึ่งหรือว่าเจอกับภาค2เนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับภาค2เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติการทันทีเหมือนกันซึ่งเรื่องราวนี้ต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณตามแนวชายแดน4จังหวัดภาคอีสานที่ยังดูเหมือนว่าจะมีความระอุอย่างต่อเนื่องเหมือนกันยังไงรออัปเดตติดตามความคืบหน้ากันได้เอาละในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย